สวัสดีครับ <coughs> นรกร้ายหลายขุมมารุมร้อม ดูพรั่งพร้อมร้อมไร่ให้ท้อถอย สิ่งแวดล้อมที่แรงร้ายคือผลพลอย ที่ล่องลอยเรียงรายมาหมายมอง เราทั้งมวลล้วนมีส่วนร่วมสร้างสรรค์ สังคมที่เปราะบางเพราะเราผอง ก่อนเคยอยู่รวมกันฉันพี่น้อง ถึงวันนี้ดูขัดข้องหม่นหมองใจ เศรษฐกิจสังคมและการเมือง นับวันมีแต่เรื่องสุดแก้ไข เปิดสภาฟัดกันมันยังไง ไม่มีรุ่นเล็กใหญ่ใส่กันนัว ไฟฟ้าน้ำมันค่าครองชีพ มันบีบกดจนตัวรีบน่าปวดหัว ต้องประหยัดมัธยัสถ์จัดการตัว สรรพสิ่งล้วนน่ากลัวจนถอดใจ เพราะระบบศีลธรรมความซื่อสัตย์ เราไม่เคยเคร่งครัดมาแต่ไหน ต่างละเลยเหมือนเหมือนกันปล่อยมันไป ทั้งต้นทุนทั้งกำไรที่ใครกัน ที่บ้านเหลืองเมืองร้อนในตอนนี้ เพราะเหตุมีผลพวงอันมหันต์ ทั้งราชรัฐการเมืองเขาทำกัน รอกฎกรรมเพียงเท่านั้นมาตามคืนครูเล็กลำปาง วันละกรออนไลน์ เวลาไม่ได้เดินผ่านไปเปล่าๆ แต่มันได้ฝากเรื่องราวต่างๆไว้ในใจของเรา ส่วนจะเป็นสุขเป็นทุกข์ประการใด ก็ขึ้นอยู่กับตัวของเราว่า ได้ลงมือทำอะไรให้ใจของเราได้จดจำนะครับ